ขอต้อนรับคุณลุงคุณป้าทุกท่านเข้าสู่รายการ สุขใจในบั้นปลาย หากชายชราผู้แต่งตัวเฉยๆแบกกระสอบใส่เหรียญเข้ามาในโชว์รูมหรูและพูดว่าเขาต้องการซื้อรถที่แพงที่สุด คุณลุงคุณป้าจะมีปฏิกิริยาอย่างไร เราจะยิ้มต้อนรับเขาเหมือนกับแขกคนอื่นๆ หรือจะพูดจาดูถูกแล้วหันหลังให้ด้วยสายตาเหยียดหยาม มีบางเรื่องที่เริ่มต้นจากสายตาเพียงชั่วครู่ แต่จบลงด้วยบทเรียนที่ไม่มีวันลืมและในวันนี้ ขอเชิญคุณลุงคุณป้ารับชมเรื่องราวเช่นนั้น สถานที่ซึ่งความดีถูกทดสอบ และคุณค่าของคนเราไม่ได้ตัดสินจากรูปลักษณ์ภายนอก แต่จากจิตใจที่อยู่ภายใน หากคุณลุงคุณป้ารู้สึกว่าเรื่องราวแบบนี้น่าคิด กรุณากดติดตามช่อง สุขใจในบั้นปลาย เพื่อที่เราจะได้ร่วมกันเผยแพร่บทเรียนที่เปี่ยมด้วยคุณธรรมและความเมตตาขอบพระคุณคุณลุงคุณป้าที่อยู่เป็นเพื่อนกันเสมอมา ท่ามกลางกรุงเทพมหานครที่ทันสมัย เมืองที่ผู้คนหลั่งไหลไม่ขาดสาย เสียงแตรรถดังสลับกับจังหวะชีวิตที่เร่งรีบ มีโชว์รูมหรูแห่งหนึ่งตั้งอยู่บริเวณแยกสุขุมวิทย่านที่ได้ชื่อว่าเป็นถนนของผู้มีระดับโชว์รูมนี้ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่แสดงรถยนต์ราคาสูงที่สุดในประเทศไทย แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราและศักดิ์ศรีภายในตกแต่งอย่างงอประณีตทุกมุม พื้นหินอ่อนเงาสะท้อนแสงไฟสีทองอย่างนุ่มนวล เฟอร์นิเจอร์หนังแท้สุดหรู รถแต่ละคันราวกับผลงานศิลปะที่ตั้งอยู่ในบรรยากาศเงียบสงบและเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ รถแต่ละคันมีราคาตั้งแต่ ห้า ล้านไปจนถึงกว่า ยี่สิบ ล้านบาท เป็นตัวเลขที่สำหรับหลายคน อาจเป็นทั้งชีวิตที่ทำงานหนักก็ยังไม่กล้าฝันถึง เช้าวันนั้น ขณะที่พนักงานกำลังยุ่งอยู่กับการให้คำปรึกษาลูกค้า ประตูอัตโนมัติของโชว์รูมก็เปิดออก และร่างเงียบๆผู้หนึ่งก็ก้าวเข้ามาเขาเป็นชายชราร่างเล็ก หลังค่อมเล็กน้อย ใบหน้าไม่แดด ผมขาวโพลนเขาสวมเสื้อเชิ้ตเก่า กางเกงผ้าคอตตอนซีดๆ รองเท้าฟองน้ำที่ส้นสึกสิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือกระสอบผ้าขนาดใหญ่ที่เขาแบกมาด้วยเหงื่อโชก ฝุ่นถนนติดอยู่ทั่วกระสอบน้ำหนักของกระสอบราวกับบรรทุกทั้งชีวิตที่เหน็ดเหนื่อยของเขามา ตัดกับความหรูหราของสถานที่ที่เขากำลังก้าวเข้าไป เขาคือคุณตาชัยวัฒน์ชาวนาแก่จากจังหวัดนครสวรรค์ พื้นที่เงียบสงบที่ห่างจากกรุงเทพเกือบ สามร้อย กิโลเมตร ทั้งชีวิตเขาอยู่กับนา กับบ่อปลา ไม่เคยแม้แต่จะได้เหยียบเข้าที่หรูหราเช่นนี้ แต่วันนี้เขามาด้วยเหตุผลพิเศษ สิ่งที่เขาเก็บไว้ในใจมานานหลายสิบปี เพียงก้าวแรกที่เขาเดินเข้ามา ทั้งโชว์รูมก็ต้องหยุดชะงักพนักงานหญิงคนหนึ่งที่ยืนใกล้ประตูขมวดคิ้วแล้วกระซิบกับเพื่อนร่วมงาน ดูเขาสิ คงหลงทางมาจากไหนสักแห่ง ในกระสอบนั้นมีอะไรนะ อีกคนไหล่ยัก คงเป็นกระป๋องกับขวดพลาสติกที่เก็บมาโอ้โหทำไมรปภ.ปล่อยให้เข้ามาได้ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นสายตาที่ประเมินและดูหมิ่นเริ่มมีมากขึ้นบางคนถึงกับเบี่ยงตัวหลบราวกับกลัวว่าเขาจะทำพื้นเลอะ ไม่มีใครเข้าไปถามว่าเขาต้องการอะไรไม่มีรอยยิ้มต้อนรับใดๆในสายตาของพวกเขาการปรากฏตัวของคุณตาชัยวัฒน์เป็นสิ่งแปลกประหลาดชวนรำคาญแต่ตรงข้ามกับสายตาเหล่านั้นเขายังคงก้าวเข้าไปกลางโชว์รูมอย่างช้าๆและมั่นคงเหงื่อไหลอาบหน้าผากเสื้อเปียกชุ่มไปหมดแต่เขาไม่หยุดเดินหลายปีที่ขายข้าวเหนียวผักสดเก็บเหรียญทีละบาทเขาไม่เคยยอมให้ใครดูถูกเพียงเพราะรูปลักษณ์และวันนี้เขาก็จะไม่ยอมให้สิ่งนั้นทำให้เขาหวั่นไหว ท่ามกลางความหรูหราของโชว์รูมที่เงียบงันในชั่วขณะคุณตาชัยวัฒน์ชายชราพร้อมกระสอบผ้าเก่ายืนอยู่ท่ามกลางรถหรูราคาหลายสิบล้านไม่มีใครรู้ว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาสถานที่นี้จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของบทเรียนที่ไม่มีวันลืม เขายืนอยู่กลางโชว์รูมสายตาช้าๆมองไปรอบห้องราวกับจะจดจำทุกใบหน้าทุกท่าทีที่เขาได้รับตั้งแต่เดินเข้ามาแม้จะเหนื่อยไหล่ปวดเพราะกระสอบหนักแต่เขายังยืนตรงดวงตายังเป็นประกายต่อหน้าสายตาดูแคลนและเสียยงหัวเราะเยาะเย้ยอย่างไม่ปิดบังเขาไม่แสดงความไม่พอใจไม่มีคำตำหนิไม่มีคิ้วขมวดมีเพียงเสียงพูดเรียบๆแต่ชัดเจนดังพอให้ทุกคนในห้องได้ยิน ผมอยากซื้อรถที่แพงที่สุดที่นี่ครับ คำพูดนั้นเพิ่งจบบรรยากาศในโชว์รูมก็ราวกับหยุดนิ่งชั่วขณะสายตาบางคู่เบิกกว้างบางคนหลุดหัวเราะบางคนเกือบทำแก้วกาแฟเพราะคิดว่าตัวเองฟังผิดพนักงานชายวัยหนุ่มชื่อเอกสิทธิ์กลั้นขำไม่อยู่หลุดหัวเราะออกมาแล้วพูดกับเพื่อนร่วมงานด้วยเสียงดังพอให้คุณตาชัยวัฒน์ได้ยินชัดเจน ลุงคนนี้ตลกดีแฮะแบกกระสอบเหรียญมาแต่จะซื้อรถแพงที่สุดเหรียญแค่นี้คงพอซื้อเบาะหนังสักเบาะมั้ง คำพูดของเขาทำให้เกิดเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากมุมหนึ่งของห้องบางคนพยายามกลั้นหัวเราะบางคนยกมือปิดปากแต่ส่วนใหญ่กลับแสดงอาการเย้ยหยันอย่างชัดเจนเสียงกระซิบกระซาบยังคงดังต่อเนื่องราวกับว่าการที่ชายชราผู้แต่งตัวมอซออยากซื้อรถยนต์ราคาหลายสิบล้านบาทเป็นเรื่องที่น่าขำที่สุดในวันนั้น ขณะที่เสียงหัวเราะเยาะยังดังอยู่ในบรรยากาศคุณตาชัยวัฒน์ก็ค่อยๆโน้มตัวลงมือที่ผอมแห้งและกร้านแดดของเขาค่อยๆจับที่ปากกระสอบแล้วค่อยๆแก้เชือกที่มัดไว้ออกกระสอบผ้าเก่าค่อยเปิดออกกลิ่นที่ลอยออกมาไม่ใช่กลิ่นอับชื้นอย่างที่ใครหลายคนคิดแต่เป็นกลิ่นของกระดาษธนบัตรที่ปะปนกับกลิ่นของกาลเวลากลิ่นของปีเดือนที่สะสมอย่างอดทน ข้างในกระสอบนั้นไม่ใช่กระป๋องเปล่าไม่ใช่ขวดพลาสติกแต่เป็นปึกธนบัตรใบย่อยที่ถูกมัดด้วยหนังยางเก่าเรียงไว้อย่างเป็นระเบียบมีทั้งแบงค์ยี่สิบบาทห้าสิบบาทและแม้แต่แบงค์สิบบาทเก่าๆที่ธนาคารแทบไม่ค่อยรับแล้วแต่ละปึกถูกพันด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์มีการจดวันที่กำกับไว้ราวกับว่าเขาได้ตรวจนับมันซ้ำและซ้ำเล่าหลายครั้งก่อนจะนำมาที่นี่ ความเงียบแผ่กระจายไปทั่วโชว์รูมเสียงกระซิบต่างๆเงียบลงทันทีสายตาของทุกคนเริ่มมองมาที่กระสอบที่เปิดออก และพนักงานบางคนเริ่มรู้สึกอึดอัดเมื่อพวกเขาเริ่มตระหนักว่าชายชราคนนี้ไม่ได้มาเล่นๆคุณตาชัยวัฒน์หยิบปึกเงินขึ้นมาถือในระดับสายตาราวกับกำลังชื่นชมส่วนหนึ่งของชีวิตตนเองเสียงของเขาไม่ดังแต่หนักแน่น นี่คือเงินที่ผมเก็บสะสมมาทั้งชีวิตจะต้องใช้เท่าไหร่ก็หยิบไปเลยครับ คำพูดนั้นตกลงกลางห้องโชว์รูมหรูหราไม่ใช่เสียงดังเอิกเกริกแต่เหมือนก้อนหินเล็กๆที่ถูกโยนลงในบึงที่สงบนิ่งเกิดเป็นระลอกคลื่นที่กระทบใจคนฟัง ขณะที่ทั้งโชว์รูมยังคงเงียบกริบเพราะความตกใจจากด้านในของเคาน์เตอร์หญิงสาวคนหนึ่งค่อยๆเดินออกมาเครื่องแบบของเธอยังดูใหม่ผมถูกรวบไว้อย่างเรียบร้อยใบหน้าอาจยังไม่มั่นใจนักแต่ดวงตากลับใสซื่อและจริงใจเธอชื่อหันษาพนักงานใหม่ที่เพิ่งเข้าทำงานได้ไม่ถึงหนึ่งเดือนและยังอยู่ในช่วงทดลองงาน หันษาไม่ได้รีบร้อนและไม่ได้มองไปรอบๆเพื่อรอการยอมรับจากใครเธอเดินตรงไปยังคุณตาชัยวัฒน์อย่างสุภาพก่อนจะโน้มตัวลงเล็กน้อยแล้วเอ่ยเบาๆคุณตาคงเดินทางมาไกลเหนื่อยใช่ไหมคะเดี๋ยวหนูขอไปหยิบน้ำเย็นมาให้คุณตานะคะ เธอไม่รอคำตอบแล้วก็เดินจากไปไม่กี่นาทีต่อมาเธอกลับมาพร้อมแก้วน้ำเย็นหนึ่งแก้ววางไว้บนโต๊ะเล็กๆข้างเก้าอี้รับรองเธอไม่ได้แสดงอาการกลัวหรือเคอะเขินต่อสายตานับสิบคู่ที่จับจ้องมายังเธอตรงกันข้ามหันษาลากเก้าอี้อีกตัวมานั่งตรงข้ามคุณตาชัยวัฒน์แล้วพูดต่ออย่างนุ่มนวล คุณตาพักก่อนนะคะถ้าคุณตาไม่ว่าอะไรหนูขอช่วยตรวจนับเงินพวกนี้ให้นะคะเราจะไล่ดูไปทีละปึกสบายๆค่ะ จากมุมไกลของโชว์รูมพนักงานบางคนมองหน้ากันพร้อมส่ายหัวบางคนยิ้มเยาะและกระซิบว่า ใหญ่นี้คงอยากสร้างภาพให้หัวหน้าประทับใจแต่เลือกคนผิดล่ะเสียเวลาเปล่า หันษาได้ยินแต่ไม่ได้ตอบโต้เธอยังคงมีสมาธิกับงานที่อยู่ตรงหน้าค่อยๆเปิดปึกเงินแต่ละกองวางลงบนโต๊ะแล้วจดบันทึกแต่ละจำนวนอย่างพิถีพิถันมือของเธอขยับอย่างคล่องแคล่วดวงตาเปี่ยมด้วยยอความเคารพและอดทนต่อคุณตาชัยวัฒน์ชายชราที่ตั้งแต่ก้าวเข้ามาในที่แห่งนี้ยังไม่มีใครปฏิบัติกับเขาในฐานะลูกค้าอย่างแท้จริง ใต้แสงไฟสีทองนวลของโชว์รูมท่ามกลางรถหรูราคาหลายสิบล้านหันษานั่งอยู่ตรงข้ามคุณตาชัยวัฒน์ราวกับว่าอายุและสถานะทางสังคมไม่เคยมีอยู่ตรงหน้าเธอคือชายชราผอมแห้งแบกกระสอบเงินใบย่อยมาแต่ในสายตาของหันษาเขาไม่ใช่คนแปลกประหลาดหรือภาระแต่เป็นลูกค้าคนหนึ่งที่สมควรได้รับการรับฟังและการเคารพ หลังจากบันทึกจำนวนเงินคร่าวๆที่คุณตาชัยวัฒน์นำมา หรรษาค่อยๆลุกขึ้นแล้วผายมือเชิญคุณตาเดินไปยังโซนแสดงรถเธอชี้ไปยังรถสปอร์ตคันหนึ่งสีเงินสะท้อนแสงที่ดึงดูดสายตาทุกคู่แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเป็นมิตร คันนี้เป็นรุ่นที่แพงที่สุดในโชว์รูมตอนนี้ค่ะคุณตาราคาหลังรวมภาษีประมาณยี่สิบกว่าล้านบาทถ้าคุณตาอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมหนูยินดีอธิบายทุกจุดเลยค่ะ คุณตาชัยวัฒน์พยักหน้าอย่างช้าๆดวงตายังคงเปล่งประกายแห่งความมุ่งมั่นและแล้วโดยไม่ลังเลหรรษาก็เริ่มลงมือเธออธิบายเกี่ยวกับการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ของรถระบบความปลอดภัยที่นำเข้าจากเยอรมนีประสิทธิภาพการเก็บเสียงเครื่องยนต์หน้าจอควบคุมเบาะหนังระดับพรีเมียมทุกจุดถูกอธิบายด้วยถ้อยคำเข้าใจง่ายมีความรู้พอประมาณโดยไม่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกหลงทางในศัพท์เทคนิค เธอไม่สนใจสายตาที่จ้องมองจากด้านหลังไม่ใส่ใจว่ามีใครแอบหัวเราะส่ายหัวหรือกระทั่งสะกิดกันแล้วกระซิบว่า อธิบายรถหรูให้ลุงแบกกระสอบเงินเหรียญฟังเธอคิดว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ แต่หรรษาก็ยังคงเดินหน้าต่อไป ด้วยความอดทนที่น่าประหลาดใจทุกครั้งที่คุณตาชัยวัฒน์ถามอะไรเธอก็โน้มตัวลงฟังอย่างตั้งใจแล้วอธิบายอย่างละเอียดไม่มีความฝืนใจไม่มีท่าทีเสแสร้งมีเพียงความตั้งใจจริงเท่านั้น เธอรู้ดีว่ารถคันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ประชาชนทั่วไปเอื้อมถึงได้เธอก็รู้เช่นกันว่าเงินเหรียญเหล่านั้นต้องใช้เวลานานในการตรวจนับและตรวจสอบแต่เธอไม่ปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นมากำหนดวิธีที่เธอปฏิบัติต่อลูกค้าเพราะสำหรับเธอความเมตตาไม่ได้ขึ้นอยู่กับมูลค่าสินค้าแต่มาจากวิธีที่เรามองคอนอ ส่วนคุณตาชัยวัฒน์เขานิ่งเงียบตั้งใจฟังทุกคำพูดของเธอในแววตาของเขาเหมือนมีบางอย่างอ่อนลงราวกับบาดแผลจากสายตาดูถูกเมื่อครู่เริ่มได้รับการเยียวยาด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนและท่าทีจริงใจของหญิงสาวคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างเขา หลังจากฟังหรรษาแนะนำจนจบคุณตาชัยวัฒน์ไม่ได้พูดอะไรต่อเขานั่งลงที่เก้าอี้ใกล้หน้าต่างเงียบงันเหมือนกำลังครุ่นคิดบางอย่างมาเนิ่นนานลมจากภายนอกพัดผ่านกระจกใสบางเบาแสงแดดอ่อนยามเที่ยงวันตกกระทบเส้นผมสีขาวโพลนของเขาทำให้บรรยากาศในโชว์รูมเงียบสงบลงทันที ทันใดนั้นคุณตาค่อยๆหยิบโทรศัพท์มือถือเครื่องเก่าออกจากกระเป๋าเสื้อไม่มีใครสนใจมากนักเพราะดูเหมือนเป็นการโทรธรรมดาเขากดปุ่มไม่กี่ครั้งแนบโทรศัพท์กับหูเสียงเบาแต่ชัดเจนดังขึ้นว่า ฉันอยู่ที่โชว์รูมในกรุงเทพเตรียมทุกอย่างตามที่ตกลงไว้ สายถูกตัดภายในไม่ถึงหนึ่งนาทีจากนั้นเขาก็เก็บโทรศัพท์กลับเข้าที่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรรษาโค้งศีรษะเล็กน้อยยังไม่ทันได้ถามอะไรก็มีเสียงเบรกจากด้านหน้าของโชว์รูมดังขึ้นอย่างเฉียบขาดพนักงานคนหนึ่งวิ่งไปดูด้วยความอยากรู้แล้วเบิกตากว้างกลับเข้ามาแทบจะทันทีไม่ถึงงอห้านาทีหลังจากการโทรนั้นขบวนรถหรูสีดำก็แล่นมาจอดเรียงรายหน้าประตูกระจกบานใหญ่ทั้งหมดเป็นรถป้ายพิเศษรุ่นเดียวกับที่โชว์รูมมีแค่ไม่กี่คันแสดงอยู่ ประตูคันแรกเปิดออกชายวัยกลางคนในชุดสูทสีดำก้าวลงมาด้วยท่าทางมั่นคงและภูมิฐานเขาไม่หยุดมองไปรอบๆแต่เดินตรงเข้าสู่โชว์รูมท่ามกลางสายตาสงสัยของทุกคนดวงตาของเขากวาดผ่านแถวเก้าอี้ลูกค้าข้ามสายตาผู้คนที่เต็มไปด้วยคำถามจนกระทั่งหยุดอยู่ตรงหน้าคุณตาชัยวัฒน์ ต่อหน้าความตะลึงของพนักงานและลูกค้าทุกคนในขณะนั้นชายคนนั้นโค้งตัวลึกเอ่ยด้วยน้ำเสียงชัดเจนและเปี่ยมด้วยความเคารพ ท่านประธานครับทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วไม่ทราบว่าท่านต้องการให้เราช่วยอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ครับ บรรยากาศที่เคยจอแจเหมือนถูกดูดเสียงออกไปหมดพนักงานที่เคาน์เตอร์นิ่งงันบางคนเหลียวมองกันด้วยสีหน้าเครียดจัดหรรษาเบิกตากว้างใบหน้าแข็งทื่อด้วยความตกใจชายชราที่ทุกคนคิดว่าเป็นเพียงคุณลุงที่แบกกระสอบเงินเหรียญกลับถูกเรียกว่าท่านประธาน คลื่นแห่งความเงียบค่อยๆซัดผ่านหัวใจของทุกคนและในไม่ช้ามันจะกลายเป็นแผ่นดินไหวที่ทำให้โชว์รูมแห่งนี้ต้องทบทวนตัวเองใหม่ทั้งหมด ไม่ปล่อยให้ใครต้องสงสัยนานคุณตาชัยวัฒน์ลุกขึ้นยืนดวงตานิ่งสงบเหมือนกับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่มีอะไรผิดปกติเขาก้าวออกไปกลางโชว์รูมท่ามกลางสายตาที่ยังค้างอยู่ยังไม่มีใครทันตั้งตัวหลังจากคำว่าท่านประธาน เขากวาดตามองไปรอบห้องสถานที่ที่เมื่อไม่กี่นาทีก่อนยังเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเยาะกับสายตาที่เต็มไปด้วยความเหยียดหยามเสียงของเขาดังขึ้นช้าแต่มั่นคงเหมือนแต่ละคำผ่านการไตร่ตรองมาอย่างดีเพื่อจารึกไว้ในความทรงจำของทุกคนที่อยู่ณที่นั้น ผมชื่อชัยวัฒน์ผมคือผู้ก่อตั้งและปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานของกลุ่มบริษัทที่เป็นเจ้าของโชว์รูมทั้งหมดแห่งนี้รวมถึงสาขาที่พวกคุณทำงานอยู่ด้วย เสียงหายใจเฮือกหนึ่งดังแผ่วๆจากฝั่งที่นั่งของพนักงานบางคนถอยหลังไปครึ่งก้าวมือสั่นโดยไม่รู้ตัวผู้จัดการสาขาหน้าถอดสีริมฝีปากขยับเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างแต่กลับพูดไม่ออก คุณตาชัยวัฒน์ยกมือชี้ไปยังกระสอบที่วางอยู่ข้างเก้าอี้น้ำเสียงของเขาไม่ดังแต่เปี่ยมด้วยพลัง วันนี้ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อซื้อรถผมมาเพื่อประเมิน ทั้งห้องเงียบสนิทเหลือเพียงเสียงแอร์เบาๆและเสียงหัวใจเต้นแรงของเหล่าพนักงานที่เพิ่งตระหนักความจริงช้าเกินไป ผมอยากรู้เขากล่าวตอบว่าเมื่อลูกค้าไม่ได้มาด้วยรูปลักษณ์ที่หรูหราไม่ได้แต่งตัวเนียบไม่ได้พูดจาสวยหรูพวกคุณจะปฏิบัติกับพวกเขาอย่างไร เขาหยุดพูดสายตากวาดมองทีละคนอพนักงานที่เคยหัวเราะเยาะเขาเมื่อครู่ก้มหน้างุดหลีกเลี่ยงสายตาเหมือนหลบแสงที่กำลังเปิดโปงความผิดของตัวเอง เพราะผมเชื่อเขาพูดช้าๆว่าธุรกิจจะคู่ควรกับการดำรงอยู่ได้จริงๆก็ต่อเมื่อคนในนั้นยังรู้จักให้เกียรติลูกค้าทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครมาจากไหนหรือแต่งตัวอย่างไร เพียงแค่คำพูดเหล่านั้นคุณตาชัยวัฒน์ก็ได้เปลี่ยนเช้าวันธรรมดาให้กลายเป็นวันที่ไม่มีใครในโชว์รูมนี้ลืมได้ลงวันที่ความเมตตาแค่คนเพียงหนึ่งเดียวรักษาไว้ได้ก็เพียงพอจะทำให้ทั้งโลกต้องก้มหัว บรรยากาศภายในโชว์รูมอัดแน่นไปด้วยความกดดันพนักงานแต่ละคนกลั้นหายใจรู้สึกเหมือนมีหินก้อนใหญ่กดทับในอกบางคนก้มหน้าไม่กล้ามองขึ้นบางคนมือไม้สั่นเทาลุ้นว่าบางสิ่งที่เลวร้ายกว่านี้อาจกำลังจะเกิดขึ้น คุณตาชัยวัฒน์ยังยืนอยู่กลางห้องดวงตาของเขาไม่อ่อนโยนเหมือนตอนเดินเข้ามาแต่แข็งกร้าวและจริงจังดวงตาของคนที่ใช้ทั้งชีวิตสร้างสิ่งดีงามบางอย่างขึ้นมาและจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายมัน ผู้ใดที่พูดจาดูถูกผมในวันนี้ผู้ใดที่หัวเราะเยาะลูกค้าเพียงเพราะรูปลักษณ์ภายนอกของเขาเขากล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปไม่คู่ควรจะทำงานใต้ชื่อของกลุ่มบริษัทนี้อีกต่อไป คำนั้นเปรียบเหมือนมีดที่เฉือนบรรยากาศจนขาดสะบั้นเสียงสะอื้นเบาๆดังขึ้นพนักงานหญิงคนหนึ่งยกมือปิดปากพยายามกลั้นความหวาดกลัวผู้จัดการสาขาพูดติดขัด ท่านประธานพวกเราแค่ชั่ววูบ แต่คุณตาชัยวัฒน์ไม่ปล่อยให้เขาพูดจบเขายกมือขึ้นส่งสัญญาณให้เงียบ ไม่มีคำว่าชั่ววูบเพราะการให้เกียรติไม่ใช่สิ่งที่ต้องใช้เวลาคิดมันจะมีอยู่ในพฤติกรรมของคุณแต่แรกหรือไม่มีเลย จากนั้นเขาหันไปมองหันษาหญิงสาวที่ยังคงยืนอยู่ข้างกระสอบเงินมือยังถือสมุดบันทึกเล่มเล็กแน่นเธอไม่พูดอะไรตลอดเวลาแค่เฝ้าดูด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความกังวลและไม่แน่ใจ คุณตาชัยวัฒน์ก้าวเข้าไปใกล้เธอหยุดยืนตรงหน้าแล้วพยักหน้าเบาๆน้ำเสียงของเขาอ่อนโยนลงดั่งสายลมเย็นในวันที่อากาศร้อนอบอ้าว เด็กสาวเธอคือคนเดียวในวันนี้ที่ยังรักษาสิ่งที่มีค่าที่สุดของคนทำงานบริการไว้ได้ความเมตตา เขาหันกลับไปเผชิญหน้ากับทั้งโชว์รูมที่ยังเงียบกริบแล้วชี้ไปที่หันษากล่าวอย่างชัดเจนในทุกถ้อยคำจากวันนี้เป็นต้นไปเธอจะเป็นผู้จัดการสาขาแห่งนี้เธอเหมาะสมมากกว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ เสียงฮือเบาๆดังขึ้นบางคนในโชว์รูมลุกขึ้นยืนบางคนเผลอตบมือบางคนก็เพียงยิ้มและพยักหน้าเพราะพวกเขารู้ดีว่าสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่เพียงแต่ยุติธรรมแต่มันงดงาม ส่วนหรรษา เธอยืนอึ้งดวงตาเบิกกว้าง ปากขยับเล็กน้อยราวกับไม่อยากเชื่อสิ่งที่ได้ยินในชั่วขณะนั้น น้ำตาไหลลงอย่างเงียบๆ ไม่ใช่เพราะความกลัวหรือความอับอาย แต่เป็นเพราะความสุขที่ได้มาจากสิ่งเรียบง่าย ความดี ในที่สุดก็ได้รับการมองเห็นและได้รับการยกย่อง เมื่อทุกอย่างเรียบร้อย คุณตาชัยวัฒน์ค่อยๆดึงกระสอบเก่ากลับมา ราวกับเป็นสัญลักษณ์ของเส้นทางยาวไกลที่เขาเพิ่งเดินผ่านมา ไม่ใช่เพื่อซื้อรถ แต่เพื่อสะท้อนใจคอนอเขาหันไปมองโชว์รูมทั้งห้องอีกครั้งสายตายังเต็มไปด้วยความตะลึง ใบหน้ายังเจือด้วยความละอายปนความเสียดาย แล้วเขาก็หยุดยืนอยู่ตรงหน้าหรรษา หญิงสาวที่บัดนี้กลายเป็นผู้จัดการสาขาไม่ใช่เพราะวุฒิการศึกษา ไม่ใช่เพราะเส้นสาย แต่เพราะสิ่งง่ายๆหนึ่งเดียว เธอเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องในเวลาที่ไม่มีใครกล้าทำ เขาหยิบซองจดหมายที่พับไว้อย่างเรียบร้อยจากกระเป๋าเสื้อ วางลงบนมือของเธอ นี่คือรางวัลสำหรับเธอ ไม่ใช่เพียงเพราะเธอทำหน้าที่ได้ดี แต่เพราะเธอรักษาคุณสมบัติที่ผมต้องการเห็นในพนักงานทุกคนความเมตตาโดยไม่มีเงื่อนไข หรรษาโน้มศีรษะลงเบาๆ มือทั้งสองสั่นเทารับซองจดหมายนั้นเธอไม่ได้รีบเปิดมันออก เพียงกำไว้แน่นเหมือนของมีค่าน้ำตาไหลรินจากหางตา หยดลงทีละหยดโดยไม่สามารถกลั้นไว้ได้น้ำตาของคนที่ได้รับความไว้วางใจและได้รับการยอมรับจากใจจริง ก่อนจะก้าวออกจากประตู คุณตาชัยวัฒน์หันกลับมา น้ำเสียงของเขาอบอุ่น แต่ชัดเจนไปถึงทุกมุมของห้องอันหรูหรานั้น อย่าตัดสินใครจากรูปลักษณ์ภายนอกสิ่งที่มีค่าที่สุด มักซ่อนอยู่ในหัวใจและพฤติกรรมของเขา พูดจบ เขาก็เดินออกจากโชว์รูมเงาของเขาค่อยๆละลายไปในแสงแดดของกรุงเทพ สงบนิ่งเหมือนคนที่ไม่เคยโกรธ มั่นคงดั่งชาวนาที่เดินบนคันนาอย่างคุ้นเคยแต่เขาทิ้งไว้เบื้องหลังบางสิ่งที่ไม่มีวันลืมบทเรียนล้ำค่าว่าด้วยหัวใจมนุษย์ การให้เกียรติ และวิธีที่การกระทำเล็กๆเพียงหนึ่งอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนคนหนึ่งได้ หลังจากที่คุณตาชัยวัฒน์จากไป ไม่มีใครพูดกับใครสักคำทั้งโชว์รูมตกอยู่ในความเงียบงันลึกจนได้ยินเพียงเสียงแอร์ที่ทำงานสม่ำเสมอและเสียงรองเท้าลากเบาๆบนพื้นหินอ่อนเหล่าพนักงานที่เคยหัวเราะเยาะเคยเหลือบตามองด้วยความดูแคลนต่อคุณลุงผู้แบกกระสอบเหรียญ บัดนี้ไม่มีใครกล้าสบตากัน ได้แต่เก็บของอย่างเงียบๆ บางคนวางบัตรพนักงานลงในกล่องอย่างเงียบงัน บางคนกลั้นน้ำตาไม่อยู่แต่ไม่มีใครเอ่ยคำขออภัยเพราะคำขอโทษใดๆในตอนนี้สายเกินไปแล้วพวกเขาออกไปทีละคน โดยไม่กล่าวคำใด ทิ้งไว้เพียงห้องที่เงียบงันและช่องว่างที่ไม่ใช่แค่ขาดพนักงานแต่คือการขาดสิ่งสำคัญที่สุดของงานบริการ ความเคารพ หันษายังคงยืนอยู่ที่เดิม ข้างเก้าอี้ที่คุณตาชัยวัฒน์เคยนั่งในมือเธอยังถือซองรางวัลที่ยังไม่ได้เปิดแต่ในดวงตาของเธอปรากฏแสงบางอย่างที่ตลอดหลายปีของการเรียนและการทำงานนอเธอไม่เคยรู้สึกชัดเจนเท่านี้มาก่อนนั่นคือความรู้สึกที่ได้รับการมองเห็นได้รับการยอมรับในฐานะตัวตนที่แท้จริงของตนเอง ไม่มีใครพูดไม่มีเสียงปรบมือแต่มีบางอย่างเบ่งบานขึ้นในอากาศการตื่นรู้ที่เงียบงัน โชว์รูมแห่งนี้ที่เคยต้อนรับเฉพาะคนร่ำรวยและหรูหราบัดนี้ฝากบทเรียนหนึ่งไว้ที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งความเมตตาต่อให้เล็กแค่ไหนก็จะได้รับการตอบแทนอย่างคู่ควรเสมอและบางครั้งบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้มาจากคนมั่งมีแต่มาจากชายชราผู้แบกกระสอบเหรียญและหัวใจที่ไม่มีใครวัดได้ หากคุณลุงคุณป้ารู้สึกว่าเรื่องราววันนี้สะกิดใจขอเชิญแบ่งปันวิดีโอนี้ให้คนที่คุณรักเพื่อนฝูงหรือใครก็ตามที่อาจกำลังต้องการคำเตือนแผ่วเบาว่าในโลกใบนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอกหรือจำนวนเงินในกระเป๋าแต่อยู่ที่วิธีที่เราปฏิบัติต่อกัน ขอเชิญกดติดตามช่องสุขใจในบั้นปลายเพื่อที่เราจะได้พบกันอีกในเรื่องราวถัดไปสถานที่ที่ความเมตตาความจริงใจและความเป็นมนุษย์ยังคงเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การรักษาไว้ทุกการแชร์ของคุณลุงคุณป้าไม่เพียงแต่ช่วยกระจายข้อความแห่งการใช้ชีวิตเชิงบวกแต่ยังเป็นการร่วมกันสร้างโลกที่อบอุ่นและเปี่ยมด้วยเมตตาสำหรับลูกหลานในวันข้างหน้า ขอบพระคุณคุณลุงคุณป้าที่รับฟังและอยู่เป็นเพื่อนกันจนจบเรื่องราวในวันนี้ขอให้คุณลุงคุณป้ามีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวแห่งความรักและความดีในครั้งหน้า